10:11 น.สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะวันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 นะครับก็อยู่กับผมนะณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับเจอกันนะ 10 โมงถึง 11 โมงโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz นะครับ วันนี้วันจันทร์นะเดี๋ยวดูข่าวซะหน่อยนะโอ้เมื่อกี้เห็นราคาทองเนี่ย <laughs> คือช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะผมสรุปราคาทองให้ฟังเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันมีความผันผวนนะ หลายคนเนี่ยนะที่ ติดตามเรื่องของทองเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นโอกาสในการลงทุนได้นะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องดูอย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะว่าถ้ามันลงทุนในจังหวะเวลาที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้ เราต้องรอจังหวะหรือว่ารอเวลากว่าราคาทองมันจะกลับไปยืนเนี่ยอย่างเช่นใครที่ลงทุนตอนทองแพงๆอ่ะที่ 55,000 อย่างเงี้ยนะลองนึกสภาพเนี่ยตอนนี้มันหายไปเกือบ 2,000 บาทต่อบาททองคำนะ แน่นอนนะว่าเดี๋ยวนี้เวลามันขึ้นมันลงต่อวันนี้มันอาจจะปรับเพิ่มขึ้น 1,000 บาทต่อบาททองคำหรือว่าเวลาลงทีมันอาจจะลง 1,000 บาทต่อบาททองคำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ แต่ เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะผมดูล่าสุดเนี่ยก่อนเข้ารายการนะช่วง 9:42 น.อันนี้เป็นประกาศล่าสุดนะของทางสมาคมค้าทองคำนะ ทองคำแท่งนะรับซื้ออยู่ที่ 52,300 บาทขายออกที่ 52,400 บาทส่วนรูปพรรณนะบวกค่ากำเนิดไป800ก็คือขายออกที่ 53,200 บาทนะครับ ทองคำในตลาดโลกโกสปอตตอนนี้อยู่ที่ 3,277 เหรียญ50 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะอ่อนค่านะครับตอนนี้ที่สมาคมค้าทองคำเขาใช้ ในการคำนวณนะอยู่ที่33 บาท 76 สตางค์ต่อ1เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะค่าเงินบาทนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้มันมีความเคลื่อนไหวนะของราคาทองคำนอกเหนือจาก ที่มันขายกันในตลาดโลกนะครับ นี่เรื่องหนึ่งนะที่เป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะ จริงๆสัปดาห์นี้มันจะมีประเด็น ทางการเมืองที่เราอาจจะต้องตามสักนิดนึงนะอย่างผลการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชนี่ได้มาแล้วใช่ไหมฮะของพรรคกล้าธรรมนะคุณก้องเกียรติเกตสมบัตินะครับคะแนนชนะของทางภูมิใจไทยแชมป์เก่านะ 38,680 คะแนนกับ 28,417 คะแนนอันนี้ทางการเมืองนะและขณะเดียวกันเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรอันนี้มันถามว่ามันมีผลกระทบหรือมันมีความเกี่ยวพัน กับทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับรัฐบาลไหมนะอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีพอพูดชื่อขึ้นมามันก็ คนก็ต้องตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยในหลายๆประเด็นใช่ไหมอย่างล่าสุดนี่เห็นไปช่วยหาเสียงที่เชียงใหม่นะนายกเทศมนตรีเนี่ยนะแต่ว่าขณะเดียวกันก็พูดถึงเรื่องของ Entertainment Complex กับความหมายที่เอาไปใช้กันว่ามันหมายถึงคาสิโนเนี่ยนะมันอาจจะไม่ถูกต้องเพราะว่าคุณทักษิณก็ย้ำนะ ว่าจริงๆนะคาสิโนมันมีแค่ 10% เท่านั้นนะแต่ว่าไอ้คำว่า Entertainment Complex เนี่ยมันหมายถึง พวก สถานบันเทิงอื่นๆอย่างสนามกีฬา แล้วก็ไอ้ที่แสดงคอนเสิร์ตบอกว่าเนี่ย เห็นไหมนักดนตรีระดับโลกที่ไม่มาเพราะเราไม่มีเวทีคอนเสิร์ตที่มันยิ่งใหญ่ระดับโลกนะอย่างเป็น Entertainment Complex เนี่ยนะนี่ก็อธิบายความเพิ่มเติมแต่ว่าสัปดาห์นี้ผมเข้าใจว่าช่วง 29-30 เมษายนเนี่ยอาจจะต้องดูความเคลื่อนไหวนะของคุณทักษิณเนี่ยเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมนะอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวของเรานะช่วงแรกของรายการนะเดี๋ยวเราจะ คุยกับทางอาจารย์สมชายภคภาสวิวัฒน์นะครับเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่เข้าสู่ภาวะถดถอยหรือไม่UNCTADเขาบอกว่าเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วแล้วก็คงจะต้องให้ประเทศกำลังพัฒนาช่วยกันเนี่ยอันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวได้ขยายความเพิ่มเติมนะครับส่วนช่วงที่2เดี๋ยวดูเกษตรกรไทยหน่อยเพราะว่ามีตัวเลขล่าสุดนะของทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยบอกว่าเกษตรกรเราใช้ประโยชน์จากที่ดินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าถ้าดูสัดส่วนมันอาจจะไม่มากนะแล้วก็การถือครองที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมันก็สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้จะ ตีความว่ายังไงและขณะเดียวกันมันจะสามารถที่จะ พัฒนาให้เกิดดอกออกผลเนี่ยเรื่องไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวช่วงที่2นะเดี๋ยวเราคุยกันนะครับส่วนของเรานะวันนี้เหมือนเช่นเคยนะทางธนาคารออมสินเขาเชิญชวนนะครับออมร้อยชิงร้อยล้านนะครับกับทางสลากพิเศษ สลากออมทรัพย์นะเป็นสลากออมสินพิเศษ1ปีนะทั้งแบบใบสลากแล้วก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับเพื่อลุ้นโชครางวัลพิเศษมูลค่ารวมสูงสุด100ล้านบาทนะครับแจกรางวัลพิเศษ2ครั้งครั้งที่1เนี่ยลุ้นรับรางวัล1ล้านบาทจำนวน30รางวัลในวันที่16พฤษภาคม2568และครั้งที่2นะครับลุ้นรับรางวัล70ล้านบาท1รางวัลในวันที่16กรกฎาคม2568นอกเหนือจากนี้นะสำหรับรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทเนี่ยอันนี้ทุกงวดนะครับฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย 0.20 บาทต่อหน่วยนะ20 สตางค์ต่อหน่วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.2% ต่อปีนะครับ ดอกเบี้ยแล้วก็เงินรางวัลนะบุคคลธรรมดารับเต็มไม่เสียภาษีฝากเลยฮะที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าที่แอป MyMo ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่15กรกฎาคม2568เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะที่ GSB Contact Center หมายเลข1115นะครับหรือว่าที่ gsb.or.th อันนี้ไปดูที่เว็บไซต์ของเขาเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วน รางวัลพิเศษนะสำหรับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้นะครับเป็น box set diary จากทางธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับผมให้ข้อมูลก่อนนะเพื่อจะไปตอบคำถามกันใน Facebook Live เนี่ยนะ คือทางธนาคารออมสินเนี่ยเขามอบความพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อเคหะ ปัจจุบันของธนาคารออมสินเนี่ยกับสินเชื่อ บ้านเติมตังนะ GSB Plus นะครับอันนี้วงเงินกู้สูงสุด10ล้านบาท เพราะฉะนั้นคำถามง่ายมากนะฮะ ว่าสำหรับธนาคารออมสินที่มอบความพิเศษสำหรับลูกค้าสินเชื่อเคหะปัจจุบันของธนาคารออมสินกับสินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า GSB Plus นะ อันนี้ให้วงเงินกู้สูงสุดเท่าไหร่นะครับไปร่วมตอบคำถามกันได้นะครับผู้โชคดีของเมื่อวันศุกร์นะคุณกฤษณาจากกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็คุณดวงใจจากชลบุรีนะครับส่วนเรื่องของUNCTADที่เขามีการเปิดเผยข้อมูลมานะบอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยยังไงและประเทศไทยจะต้องทำยังไงนะตอนนี้ผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสวิวัฒน์นะครับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
ครับผมอาจารย์ครับผมรบกวนถามอาจารย์อย่างนี้เลยคือUNCTADเนี่ยเขาบอกโอ้ยโลกนี่ตอนนี้เข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วอันนี้มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าคำว่าภาวะถดถอยเนี่ยหมายความว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะครับ จะต้องมีการติดลบ2ไตรมาส อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
practical เป็น technical recession แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็น recession เรียกว่าเป็นโรคจริงๆนะครับ เพราะว่าทั้งปีอาจจะเป็นบวกได้เพียงแต่2ไตรมาส แต่ขณะนี้มันยังเร็วเกินไปครับนะฮะเราจะเห็นได้ชัดนะว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีเพียงแต่มีความเป็นไปได้นะครับ อย่างที่หลายแห่งว่าการที่มีปัญหาเรื่อง สงครามการค้าเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยเกิดภาวะถดถอย อันนี้เป็นเรื่องของการคิดถึงความเป็นไปได้ แต่ขณะนี้มันยังเร็วเกินไปนะฮะเพราะว่ามันเริ่มสงครามการค้าเนี่ยประมาณสัก เดือน2เดือนเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ว่ามันก็เรียกว่ายุ่งเหยิงพอสมควรนั้นเพียงแต่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราดูจาก
อืม
IMF นะฮะเขาก็ไม่ได้มองในลักษณะนี้นะครับ อย่างของ IMF ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยอัตราการเติบโตของโลกเพียงแต่ลดลงจากที่เขาวิเคราะห์ไว้ว่า
อืม
3.3 จะเหลือ 2.8 0.5 แต่อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะว่า IMF เนี่ยเวลาวิเคราะห์ทีไรนะตัวเลขจะไม่เคยตรงกับความเป็นจริงนะครับ แต่อันนี้ว่าเขาไม่ได้ อันนี้เขาพูดถึงแนวโน้ม
ครับ
แต่เราก็ต้องวิเคราะห์ให้พูดง่ายดูให้มันหลากหลายและดูให้มัน ลึกขึ้นนะเพราะว่ามัน
อืม
มีข้อมูลจากอีกหลายๆแห่งเพราะเพียงแต่บอกว่าสิ่งที่จะบอกได้ก็คือว่าแนวโน้มอัตราการเติบโตเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะขยายตัวลดลงครับ จากไอ้ที่มีการวิเคราะห์ไว้ แต่จะติดลบหรือบวกตอนนี้ยังเร็วเกินไปในการที่จะวิเคราะห์ครับ
อ่า
อืมแต่ว่าถ้าอย่างสมมุติอย่างประเทศไทยที่ IMF ก็บอกว่าโอ้จากเดิม 2.8 2.9 เหลือแค่ 1.8 1.9 อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วก็ปีถัดไปมันจะไปเหลือ 1.6 เนี่ยนะฮะ2569เนี่ยอันนี้มันยังไม่ได้เข้าแบบโอ้โหถดถอยอะไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ recession ครับไม่ใช่
ถ้าฟังอีก
recession ครับ recession เนี่ยนะฮะในความหมายเศรษฐศาสตร์หมายความว่า
อ่า
GDP ของประเทศนั้นนะถ้าทั้งโลกเนี่ยหมายถึงทั้งโลกเนี่ยมีการติดลบนะครับ2ไตรมาสติดต่อกันครับ นะครับอันนี้เป็น recession ของเรา
ต้องติดลบนะต้องติดลบนะ
ของเรานี่ถ้าขยายตัว
ครับ
1.8 1.7 1.8 ก็ยังขยายตัวอยู่ไม่ใช่เกิด recession ไม่ใช่ครับเพียงแต่อัตราการเติบ
อืม
โตต่ำลงเท่านั้นเองครับ
อืมอืมอืมที่มันใกล้ที่สุดก็คือถ้า
แต่การขยายตัวของเราเนี่ย 1.8 เนี่ยก็เป็นการขยายตัวที่น่าคิดเพราะเป็นการขยายตัวที่ต่ำสุดในอาเซียนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อ่า
ถ้าเราคิดถึงกลุ่มประเทศที่เป็นคู่แข่งเราอะนะครับหรือเป็นกลุ่มประเทศที่พอจะเปรียบเทียบกันได้
ครับ
5-6 ประเทศอะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ทางด้านมาเลสิงคโปร์อินโดนีเซียหรือเวียดนามอันเนี้ยเราแพ้เขาครับเพราะแต่ละประเทศเนี่ยอย่างแย่ที่สุดแต่ประมาณ
อ่า อินโดนีเซีย
4% ของเราเนี่ยนะอันที่
อืม
3-4% แต่ของเราเนี่ย
ครับ
1.8 กระดวงนี้ก็ถือว่าต่ำที่สุดอันนี้อย่าไปแปลกใจเลยเพราะตลอดตั้งแต่10 กว่าปีตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปีที่แล้วเนี่ยอัตราการเติบโตเฉลี่ยของไทยเนี่ย 2.5 ต่ำอันดับ 9 ในอาเซียนชนะอยู่ประเทศเดียวคือบรูไนเท่านั้นเองครับ
อืมอืมอาจารย์เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันของUNCTADเนี่ยที่เขามองเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกที่เข้าสู่ถดถอยนะและอาจารย์อธิบายความ technical term อะไรจริงๆแล้วมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะมันต้องติดลบ2ไตรมาสติดต่อกันแต่ว่ามันยังมีการขยายตัวแสดงว่ามันเป็นเพียงแค่การชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจนะผมสรุปความอย่างนี้นี่ถูกต้องไหมอาจารย์
ครับอันนี้ยังไม่มีใครตอบได้เพราะยังเร็วเกินไปจะบอกว่าขยายตัวช้าลงอย่างที่
เนี่ยครับ
IMF บอกก็ถูกต้องแต่ว่ายังไม่มีใครรู้เพราะต้องมารู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยอัตราการเติบโตนะฮะ
ครับ
ทีละไตรมาสทีละไตรมาสมันยังขยายตัวเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดมีปรากฏการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยอัตราการเติบโตไม่ใช่บวกนะเริ่มมีการติดลบ2ไตรมาสอันนี้ก็อาจจะพูดว่านี่เข้าสู่ภาวะเขาเรียก
อืม อืม อืม
technical recession แต่ตอนนี้มันยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะต้องรอดูต่อไป
ครับผม ครับ
ในสัก 2-3 ไตรมาสจากนี้ไปครับ
ครับอาจารย์คือUNCTADเนี่ยเขาก็จะมองประเทศพูดง่ายๆก็คือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจากไอ้สงครามการค้าที่มันเกิดขึ้นหรือว่านโยบายของสหรัฐอเมริกานโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมถามอาจารย์อย่างนี้ดีกว่าว่ามันจะส่งผลกระทบกับประเทศกำลังพัฒนาต่างๆเนี่ย มากน้อยขนาดไหน
มันกระทบทั้งโลก นะครับมันกระทบทั้งทางตรงทางโลกเพราะว่าในกรณีที่เขาเล่นงานเนี่ยทุกประเทศเลยและอย่าลืมเราตั้งแต่เรียกว่านะ
อืม
30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าสู่ยุคซึ่งเขาเรียกว่าโลกาภิวัตน์ซึ่งหมายถึงการเชื่อมโยงทางการค้าการลงทุนไปสู่ทุกจุดแต่ตอนนี้โลกาภิวัตน์เนี่ยกำลังมีปัญหาละโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตั้งแต่มีเรื่องของสงคราม
อืม
ยูเครนนะครับและที่สำคัญกันก็คือว่าสงครามยูเครนเนี่ยทำให้กลุ่มประเทศอย่างเช่น G7 นะฮะก็จะไม่คบค้ากับทางด้านของรัสเซีย อันนี้ก็เป็นการเขาเรียก deglobalization นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันขณะนี้เขาบอกว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า inflection ก็คือเป็นการเรียกว่าเปลี่ยนแนวละ inflection ตอนนี้ก็หมายความว่าอเมริกาเนี่ยกำลังดำเนินมาตรการกีดกันทางการค้า ซึ่งเรียกว่าความสัมพันธ์ทางการค้ากับทั่วโลกเนี่ยเริ่มที่จะชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นนี่โลกาภิวัตน์กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นโลกาภิวัตน์ที่ลดน้อยลงไปนะครับ แต่ว่าโลกาภิวัตน์ที่ลดน้อยลงไปเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ก็คือลดน้อยลงไปกับอเมริกานะลดน้อยลงไปกับทางด้านรัสเซียในเรื่องของสงคราม
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็เกิดความจำเป็นในการที่จะเกิดการเชื่อมโยงเป็นโลกาภิวัตน์ที่หนาแน่นมากขึ้นในกลุ่มประเทศอื่นๆ ประมาณ 85% Global South นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงขณะนี้ ที่พอมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกประเทศก็ถูกกระทบหมดครับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยจะโดนหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้ประเทศ
อืมก็คือ ครับ อ่า อ่า
กำลังพัฒนานะฮะมันก็มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ใช่โลกาภิวัตน์อย่างเดียว มันมีเรื่องวิกฤตเรื่องของ
ครับ
อะไร วิกฤตทางด้านของอะไรครับ ทางโรคภัยไข้เจ็บ วิกฤต
อ่า
สงครามที่ทำให้พลังงานสูงขึ้น แล้วตอนนี้ก็มีวิกฤตเรื่องของอะไรครับ
อ่า
เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ความขัดแย้งของจีนเพราะอันนี้จะทำให้เกิดประเด็นปัญหาอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการกีดกันทางการค้าซึ่งถูกทุกหมด
อ่า
แต่ว่าประเทศที่กำลังพัฒนาจะโดนหนักกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น ความแตกต่างระหว่างรวยกับจนเนี่ยมันขยายตัวมากขึ้น โดยเฉพาะพัฒนาการของด้านเทคโนโลยีเนี่ยช่วยส่งเสริมทางด้านกลุ่มประเทศที่พัฒนาเนี่ยโหหารายได้ได้เยอะ กลุ่มที่กำลังพัฒนาก็พูดง่ายอยู่ในฐานะลำบากอย่างไทยเราเห็นได้แยกเป็นตัวอย่างเลย ตั้งแต่ 30 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคโลกาภิวัตน์ยุคที่เรียกว่าดิจิทัลเนี่ยอัตราการเติบโตเราเนี่ยลดลงมาตลอดเพราะว่าเราไม่สามารถพัฒนาไอ้ขีดความสามารถที่ต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วยแรงงานเราก็ไม่ได้พัฒนาให้เป็นลักษณะเขาเรียก
อ่า
upscale อันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดว่ากลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา
ครับ
เพราะฉะนั้นสงครามการค้าเนี่ยมันก็ไปทำให้กลุ่มประเทศพัฒนากำลังพัฒนาโดนหนักมากขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าทุกประเทศโดนหมด แต่กลุ่มที่กำลังพัฒนาถูกเล่นงานในแง่ไหน
อืม
สินค้าจะส่งออกตอนนี้ก็ลำบาก เพราะเจอเรื่องกีดกันทางการค้าจากอเมริกานะครับ
อืม
จากประเทศอื่นก็มีการกีดกันเพราะต่างคนต่างที่จะต้องป้องกันตัวเองนะครับ จากจีนนะครับที่จะถล่มเข้ามาเยอะแยะ
อืม
อันที่สองก็คือว่าเกิดเรื่อง supply chain เนี่ยเกิดช็อกละ supply chain สมัยก่อนนะก็จะมีการไปที่ประเทศหลายประเทศและก็ผ่านทางด้านประเทศกำลังพัฒนา
ครับ
ทีนี้อเมริกาก็บอกเฮ้ยอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่คุณใช้ลักษณะอะไรครับไปทำหน้าที่แทนเช่น แปลงสัญชาติจากจีนมาเป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ส่งไป เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ถูกเล่นงานจากอเมริกาอย่างเช่นเวียดนามเนี้ยเห็นได้ชัดว่าโดนหนักขึ้นมา เพราะในตัว supply chain นี้ก็กระทบกับไปส่วนที่3ที่ถูกกระทบตอนนี้ก็คือเห็นได้ชัดสินค้าโดนหนักๆเลยอเมริกาบอกเลย แต่ละประเทศจะมาเจรจากันคุยกันตอนนี้นะฮะว่า คุณจะแก้ปัญหาเรื่องดุลการค้านะครับดุล บริการคือจริงๆเขาไม่ได้แค่แก้กับดุลการค้าอย่างเดียวดุลบริการเขาก็ต้องการที่จะแก้ด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนนะฮะที่ทำให้ประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยโดนหรืออย่างเราเนี่ยโดนเท่าไหร่ครับก็โดน
อืม
36% เพราะเขามองเรา
36%
ลดไปครึ่งหนึ่งจาก 72 เวียดนามโดนเข้าไปมากกว่าเรานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แต่ละประเทศเนี่ยโดนมากน้อยแล้วแต่ว่าเขาจะกินยังไงประเทศที่เขามีความเสี่ยงสูงหน่อยอาจจะเรียกว่าโดนน้อยหน่อยฟิลิปปินส์โดนแค่
ครับ อ๋อ ครับ
17% อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ว่าแต่ละประเทศจะเกิดผลกระทบมากน้อยขึ้นอยู่กับเรื่องของดุลการค้าที่เกินดุลกับเรื่องของการวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ก็คือว่าประเทศนั้นเป็นที่พอใจของอเมริกาหรือไม่ถ้าพอใจหน่อยก็อาจจะเรียกว่า ปรับเรียกว่าเล่นงานน้อยหน่อยเท่านั้นเองครับ
อืมอาจารย์แต่ว่าผมมองไอ้ตัวเลขของที่ IMF ที่เขาประเมินออกมาหลังสุดเนี่ยที่เราหายไปประมาณสัก 1.1% ต่อ GDP เนี่ยนะฮะจากไอ้ 2.9 เหลือ 1.8 เนี่ยแต่พอไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มมาเลกลุ่ม 5 ของเขาด้วยกันเนี่ยมาเลเซียสิงคโปร์หรืออะไรเนี่ยนะหรือแม้แต่เราไปดูถึงเวียดนามเนี่ยไอ้อัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยพอมันปรับลดลงเนี่ยหรือว่าตัวเลขที่เขามีการปรับประมาณการเนี่ย มันไม่เห็นถึง 1%เลยทำไมบ้านเรามันลงไปตั้ง 1%กว่าๆอาจารย์
อันนี้ไม่ได้ยากเลยครับเพราะว่าเราเป็นอย่างนี้มาตลอดอย่างที่อาจารย์ได้บรรยายไงครับว่าตั้งแต่ 2010 เนี่ยนะครับจนถึง 2024 นะครับคุณดูตัวเลขนะฮะเฉลี่ยของเราเนี่ยประมาณ
อ๋อ 2.5
2.5 นะครับ
ครับ
ของเวียดนามเท่าไหร่ครับประมาณ 6 เฉลี่ยของอาเซียนเนี่ยตก
อ๋อ
5% เพราะฉะนั้นที่เราตรงนี้อย่าไปแปลกใจเลยครับที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเราปรับตัวไม่ทันอธิบายง่ายๆหนึ่งนะครับ
อ๋อ
สินค้า
อ๋อ
คนที่ต้องการสินค้านะครับหนึ่งนะสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาถูกวันนี้เราสู้เวียดนามไม่ได้แล้ว นะครับหรือราคาถูกเราสู้พวกกัมพูชาหรือประเทศกัมพูชาเพราะแรงงานเราแพงแต่คุณภาพสินค้าเราไม่ยังเหมือนเดิมหรืออาจจะดีขึ้นมานิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็เสียความสามารถเวียดนามเราเสียสองเรื่องหนึ่งคุณภาพสินค้าเขาดีกว่าเราคุณภาพของแรงงานเขาดีแต่ต้นทุนมันถูกนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องของจีนเนี่ยไปกระทบทุกประเทศนะครับราคาถูกอันที่สองนะครับกลุ่มที่เขาพัฒนาได้อย่าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทางด้านของอะไรครับมาเลเซียเขาปรับสินค้าบริการมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้นเขาเอาเทคโนโลยีเพราะคุณภาพของแรงงานเขาดีภาษาอังกฤษดีเพราะฉะนั้นเขาก็ชนะเราในแง่การแข่งขันสิงคโปร์ไปไกลเป็นไป
อืม อืม
high-end เพราะฉะนั้นเราเองอยู่ในลักษณะที่วางตำแหน่งนะครับแย่ที่มันแย่เพราะว่าระบบการศึกษาเราเป็นแย่เรามีการศึกษานะครับโอ้โหคนจบปริญญาตรีโทเอกปริญญาเอกเนี่ยผมเชื่อว่าเราเนี่ยจะเป็นประเทศที่ต่อ
อืม อืม
GDP นะฮะสูงสุดในโลกด้วยซ้ำแต่คุณสังเกตดูมี
อืม
มีนะคนไปเรียนเรียนอยากได้ตำแหน่งแต่ถามว่ามีความรู้ไหม นะครับเราจะเห็นได้ชัดนะบางแห่งไม่ได้เรียนเลยแต่จบ
อืม
กันง่ายๆตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณดูร้านหนังสือเราเนี่ยจะเจ๊งแล้วซึ่งถ้าคุณไปดูอย่างประเทศเวียดนามพวกนี้ก็ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่
อืม อืม
OECD มาวิเคราะห์แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องการศึกษาหนึ่งภาษาอังกฤษหนึ่งด้านคณิตศาสตร์เราแย่สองวิทยาศาสตร์เราแย่สามการจับประเด็นไม่เป็นการจับประเด็นไม่เป็นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยบางทีอธิบายไปตั้งแทบแย่เนี่ยยังจับประเด็น
อืม อืม อืม
ไม่ถูกว่าพูดตรงกันข้ามกับไอ้ที่คุณกำพูดเลยเพราะว่าอะไรครับเพื่อนมองในลักษณะแล้วคุณสังเกตดูนะครับในลักษณะของเราจะดูถึงเรื่องของข่าวสารต่างๆเนี่ยมันจะออกมาด้วยอารมณ์คือแทนที่จะวิเคราะห์ข่าวสารตามเนื้อที่จะเกิดเป็นวิเคราะห์ข่าวสารตามว่าฉันชอบประเทศนั้นเกลียดประเทศนั้นจะมีความรู้สึกของลักษณะของส่วนตัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอันนี้มันเป็นการอธิบายว่าถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้ก็แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์เรื่องศูนย์สินค้าหรือบริการหรือว่าการพัฒนามูลค่าเพิ่มตัวนี้ให้สูงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่น่าแปลกใจว่าตลอดเวลาเนี่ยเราถูกกระทบตรงนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเวลาเกิดวิกฤตทีไรเนี่ยเราจะโดนหนักหรือไม่ใช่วิกฤตอย่างโควิดเนี่ยเพราะโควิดเกิดขึ้นน่ะ4
อืมอืม อืม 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 อ๋อ
ปี ประเทศเวียดนามเนี่ยนะปรากฏว่าฟื้นตัวในปีแรกเลยของเราต้องใช้เวลา4 ปีกว่าจะฟื้นตัวกลับเข้ามา อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะว่าเกิดจากหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของคุณภาพการศึกษาของเราแต่ไม่ใช่จำนวนคนจบการศึกษาอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ไปกระทบและพอโลกมันต้องการการศึกษาประเภทฉลาดมากขึ้นต้องใช้แต่เรียกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ การ การศึกษา อืม
เทคโนโลยีมากขึ้นมีนวัตกรรมมากขึ้นในส่วนนี้เราขาดแต่เมืองไทยก็มีจุดแข็งนะว่าไปจุดแข็งที่เราฉลาดหรือเก่งเรื่องอาหารเรื่องเกษตรพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาได้ถ้าเราเอามาใช้พวกเทคโนโลยีมาร่วมด้วยเนี่ยจะช่วยประเทศไทยได้เยอะพอสมควรเลยครับ
อาจารย์ครับผมรบกวนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังงงๆอยู่อาจารย์ <laughs> อันนี้อยากรู้เพิ่มเติมนะคือผมไปอ่านหนังสือของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยนะอาจารย์มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเจอวิกฤตเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำผมจำช่วงปีไม่ได้นะ1950หรืออะไรแถวๆนั้นเนี่ยนะเขาก็ทำลักษณะคล้ายกันก็คือว่า ขึ้นกำแพงภาษี เหมือนกับคล้ายๆกับรอบนี้ที่ทำอย่างเงี้ยมันประวัติศาสตร์มันสามารถสอนอะไรเราหรือว่าที่หรือมันจะยังไงไหมอาจารย์
อ๋อ ครับอาจารย์จะสองอเมริกาเนี่ยมีกว่า12เรื่องที่ทรัมป์ทำอยู่เนี่ยสามารถที่จะอ้างอิงประวัติศาสตร์ในสองตอนของสหรัฐอเมริกา ตอนแรกก็คือ
อืม
1890 นะฮะประธานาธิบดีแมคคินเน่เนี่ยมีการกีดกันทางการค้าทรัมป์เนี่ยลอกเลียนแบบมาจากแมคคินเน่
ครับ อ่า
นะครับคือตอนนั้นขึ้นจาก
ใช่ไหม
37% เป็น 50% เนี่ยเขาเป็น
ครับ
แมคคินเน่เนี่ยเป็นประธานาธิบดีแค่ว่าแต่ผลที่เกิดมาคืออะไรครับระยะแรกก็ได้ผลนะตอนหลังเศรษฐกิจอเมริกาพัง อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง
ทางครับ
ตัวอย่างที่สองก็คือ 1930 ตอนนั้น 1929 เนี่ยเศรษฐกิจโลก ตัวตลาดหุ้นอเมริกาตกต่ำมาก เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีในยุคนั้นก็เลยแก้ปัญหาด้วยการออก รัฐสภาออกกฎหมายนะครับเรียกว่าฮอลเล่นะครับเรื่องของกฎหมายตัวหนึ่ง
อืม
1930 Smoot-Hawley Tariff Act ซึ่งหมายถึงมีการกีดกันทางการค้า
ครับ
และอันนั้นประเทศอื่นก็ไม่ยอมต่างคนต่างทำสงครามกันในที่สุดพังทั้งโลก
อ่าอ่า
เพราะว่าเกิดกีดกันทางการค้าเศรษฐกิจโลกตกต่ำอย่างมหาศาลเปิดโอกาสให้ฮิตเลอร์ขึ้นมาพอฮิตเลอร์ขึ้นมาก็นะครับเวลากับบุกประเทศอื่น
อืม
บุกโปแลนด์ในปี 1939 ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นไอ้วิกฤตอันนั้นเขาเรียกว่า
อ่า
The Great Depression นะครับทำให้เกิด
ครับ ใช่
สถานการณ์กว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ต้องหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ในอดีตไม่เคยแสดงออกมาแล้วว่ามันเกิดปัญหานะครับอย่างแต่มีหลายคนไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยที่ทรัมป์ทำเนี่ยจะเกิดปัญหาเมื่อปี
อืม
1929 อันนี้คงไม่ใช่ถึงขนาดนั้นครับนะบางคนไปพูดถึง
อืม
สงครามโลกอะไรต่างๆอันนี้ไม่ต้องไปอันนั้นพูดไกลเกินไป เพียงแต่เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม
1929 เนี่ยทำให้ทุกประเทศรู้เลยว่าเฮ้ยสู้กันแบบนี้เนี่ยตายทั้งหมดเลย เพราะทรัมป์เอง
อืม
ก็ต้องการที่อะไรครับต้องการที่จะนึกว่าตัวเองชนะ แต่ไม่ได้ต้องการให้ตัวเองถูกกระทบตัวเองนะพอเล่นงานไปสักพักหนึ่งต้องอ่อนโอนอ่อนให้กับจีนแล้วนะมีการ
อืมอืมอืม
พักรบ 30 6 90 วัน เพราะฉะนั้นเขาเองก็ไม่ต้องการขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำอันนี้มันมีตัวอย่างของเศรษฐกิจหรือประวัติศาสตร์อเมริกา ให้เราได้เห็นถึงสองเรื่องด้วยกันนะครับคือ 1890 นะครับกับไอ้ตัว
อ่า
1930 กับไอ้ตัว Smoot-Hawley
อ่า
เขาเรียก Tariff Act ครับ
อ่า อ่าฮะแต่ว่าถ้าดูอย่างนี้แล้วก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าอย่างนี้ก็คือประวัติศาสตร์มันมีอยู่แล้วทรัมป์คงไม่ได้ลุยถึงขนาดประวัติศาสตร์นะอาจารย์
คือพูดง่ายเกมนี้ไม่ใช่หมายความว่าโหพังทั้งโลก แต่เกมนี้มันถูกกระทบติดลบนะครับเพียงแต่สิ่งที่ทรัมป์ทำอธิบายง่าย ๆ เลย เขาคิดว่าเกมนี้เขาจะต้องชนะทีนี้ชนะเนี่ยเขาจะใช้วิธีหนึ่งก็คือทำทั่วโลก แล้วก็พยายามที่จะบางประเทศชนะน้อย บางประเทศชนะมาก อะไรทำนองนี้แต่ต้องชนะ
อ๋อ
แต่เอาเข้า เขาก็รู้ว่าเกมนี้นะครับเขาก็ต้องเผื่อเกมที่สองบางเรื่องเราไม่ชนะ พอบางเรื่องชนะปั๊บเนี่ยก็จะลดลาวาศอกลง แต่อย่างน้อยที่สุดต้องลดลาวาศอกลง แต่ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่เขาเรียกว่าแพ้ ก็คือพูดง่าย
อ่า
แต่กับประเทศบางประเทศหรือกับทั่วโลกการทำอย่างเงี้ยถ้าเป็นลักษณะ zero sum เขาชนะเขาแพ้เขาบุก
ครับ
แต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งเล่นงานประเทศอย่าง อะไรกับอย่างสหภาพยุโรปหรือเล่นงานจีนเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่เขาชนะนะครับ ตัวเองจะถูกกระทบด้วย เกมนี้ก็ต้องถอยก็คือดำเนินมาตรการถ้าประเทศไหนเป็น zero sum เขาเล่น คือเขาชนะประเทศไหนเขาทำท่าว่าเฮ้ยไม่ใช่
ครับ
zero sum ตัวเองจะพังก็จะถอยเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยง negative sum game มันอยู่ในเกมแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนทฤษฎีเกมนะที่อาจารย์จะสอนอยู่ เขาเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีปอดแหกครับเขาเรียก
ครับ
chicken game chicken เป็นภาษา idiom แปลว่าเล่นงานประเทศซึ่งปอดแหกด้วยการนะครับ นะคุกคามแล้วก็ดูประเทศนั้นอ่อนจะบุกเพื่อที่จะได้กรรมการ แก้ไขปัญหาแต่ถ้าเจอประเทศที่แข็งหรือประเทศที่อ่อนแต่สู้ในกรณีก็ถอยเหมือนกันเช่นกับเม็กซิโกกับทางด้านของแคนาดายิ่งกับจีนเนี่ยเขาไม่ถอยครับยังสู้พอสู้ถึงจุดหนึ่งต่างคนต่างถอยเหมือนที่ทำหนึ่งเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ในตำราอยู่แล้วครับก็เกมของการต่อสู้ของก็
อืม
chicken game ครับ
อืมโอเคเลยอาจารย์วันนี้ได้เห็นภาพเยอะขึ้นมากครับอาจารย์วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันนะครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ ครับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสวิวัฒน์นะฮะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะที่วันนี้มาคุยให้เห็นภาพบางทีอย่างนี้ฮะคืออาจารย์สมชายนี่ เราต้องบอกเลยโอ้โหเป็นกูรูแล้วก็เป็นเอกอุด้านของเศรษฐศาสตร์การเมืองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีมุมมองหรือว่ามีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เห็นว่า รูปแบบของการดำเนินนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะใช้รูปแบบไหนอย่างไรนะและขณะเดียวกันเนี่ยให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ช่วยแกะช่วยเกาเนี่ยอันนี้ผมว่าอย่างน้อยคุณผู้ฟังได้เห็นภาพแล้วนะว่าเอาละต่อไปในอนาคตมันจะเป็นแบบไหนเราจะถอยเราจะเข้าเราจะออกเราจะมีการเจรจาอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นกลยุทธ์ส่วนหนึ่งรัฐบาลก็คงต้องดูเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นี่แหละฮะที่จะไปคุยต่อนะครับอ่ะส่วนช่วงที่2นะช่วงหน้านะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเกษตรสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวดูเวลาหน่อยนะ 10:37 น.พักสักครู่ครับ